สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะหน่องก็มาแชร์ เรื่องของอาหารการกินอีกแล้วนะคะกับชีวิตความเป็นอยู่ที่อเมริกานะคะ เพื่อนๆที่ชอบกิน ตีนไก่นะคะ หน่องได้มาจาก ตลาดเวียดนามนะคะก็จะเป็นตีนไก่ ที่เพิ่งซื้อมาเมื่อกลางวันนี้นะคะ ก็ ที่นี่นะคะรัฐโคโลราโดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะหน่องไปซื้อมาจากตลาดแปซิฟิกโอเชียนนะคะก็ตรงเนี้ยเขาจะเป็นตลาดของคนเวียดนามนะคะก็จะมีอาหารแบบเอเชีย เรานะคะแบบคนไทยที่กินนะคะโดยเฉพาะตีนไก่วันนี้จะมาแชร์ว่าทำไมหน่องถึงซื้อตีนไก่แบบนี้หน่องไม่ได้กินแบบนี้นะคะหน่องเอามาปรุงอาหารนะคะ เขาจะต้มขิงนะคะต้มแบบว่าดับคาวก็จะมีพวกต้นหอมมีขิงบดอยู่ในนี้นะคะแล้วก็เหมือนกับปรุงน้ำซอสนะคะสีเขาก็จะเป็นเหลืองๆน้ำตาลแบบนี้นะคะทีนี้หน่องอ่ะจะชอบกิน น้ำยาป่าใส่ตีนไก่ ขนมจีนนะคะเวลาเราจะทำหน่องก็จะซื้อแบบนี้มานะคะเพราะว่าเขาปรุงสุกมาแล้วเรียกว่าเรียบร้อยแล้วพอเราจะมาทำน้ำยานะคะ ที่จะใส่ราดในขนมจีนก็จะง่ายนะคะหรือจะทำแกงกะทินะคะแกงหน่อไม้ที่เป็นกะทิแกงเผ็ดนะคะใส่ตีนไก่ก็ได้นะคะ หน่องชอบกินตีนไก่แต่ว่า ไม่อยากทำแบบ ซื้อแบบตีนไก่ดิบๆมาตัดเล็บ มาต้มหรืออะไรแบบนี้คือเสียเวลาแล้วก็คือ ก็ไม่อยากจะทำคือตั้งแต่มาอยู่อเมริกาจะ9ปีแล้วนะคะ ไม่เคยซื้อตีนไก่ดิบมาปรุงเองนะคะหน่องก็จะซื้อแบบนี้ตลอดเลยนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะขั้นตอนที่หน่องทำวันนี้หน่องซื้อมาแล้วนะคะแต่เรายังไม่ปรุงอาหารนะคะหน่องก็จะมาทำความสะอาดเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ขั้นแรกเลยนะคะหน่องก็จะ ล้างน้ำค่ะ ประมาณ3น้ำนะคะก็เปิดน้ำอุ่นๆนะคะล้างเอาตัวที่เป็นเครื่องปรุงของเขาออกนะคะ เครื่องปรุงนะคะที่เขาปรุงเป็นขิงเป็น เครื่องที่ดับกลิ่นคาวอะค่ะ ก็ล้างออกค่ะ เนี่ยค่ะ ค่อนข้างสะดวกมากๆนะคะสำหรับคนที่ชอบทานตีนไก่นะคะ จะไปทำต้มยำทำอะไรก็คือก็ได้เลยสะดวกมากๆหน่องก็จะประมาณนี้ค่ะเนี่ยค่ะเห็นไหม แล้วก็เขาก็คือ จับเข้าตู้แช่แข็งได้เลยนะคะ ตู้เย็นนะคะ เราก็มาดูว่าเขาทำ ตรงไหนที่ มีเครื่องปรุงติดอยู่นะคะ เราก็เอาออก ก็คือว่าเรียกว่าเอาเครื่อง ปรุงอันเก่าของเขานะคะ ออก ตีนไก่ส่วนมากเนี่ย ที่หน่องเห็นนะคะ ในวอลมาร์ทก็มีขายแต่เขาไม่อวบอ้วนน่ะ คือที่หน่องซื้อมาเนี่ย ที่เขาปรุงแล้วเนี่ย อวบเนื้อเยอะ สังเกตนะคะ เนื้ออวบมากๆเลยอะค่ะ เห็นไหมเนื้ออวบสุดๆเลย แล้วก็ หลังจากเราล้างแล้วนะคะ หน่องก็จะมาเช็คดูว่าตรงไหนที่เขาดูแบบว่ามีคราบมีอะไรนะคะ เราก็จะเอาออก ก็คือจะล้างออกนะคะ เขาต้มมาค่อนข้างแบบเนื้อพอดีนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมาดูตามซอกที่เขาแบบว่า เหมือนเขาจะมีหนัง มี ซอกนะคะ ซอกเนื้อที่ยัง เอาออกไม่หมดนะคะ จะเป็นแบบหนังเท้านะคะ หนังตีนไก่นั่นเองอะค่ะ จะเป็นหนังเหลืองๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นอะไรที่มันดูไม่สะอาดอะเราก็ มาสำรวจดูอีกทีนึงเห็นไหม อย่างอันเนี้ยเขาก็จะมีติดออกมา เป็นแบบว่า เหมือนเขายังแงะออกไม่หมดอะเปลือกนอกนะคะ ช่วงหนังช่วงอุ้งเท้าอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีเหลืองๆตัวที่เขายังเอาออกไม่หมดนะคะ เราก็จะแงะงัดออกมาก็คือ เรียกว่า สำรวจนั่นเองอะค่ะ สำรวจความเรียบร้อย คือ อุ้งเท้าไก่เนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าเหมือน หนังด้านๆนะคะ ที่เป็นแบบว่าสีที่มันขาวๆขุ่นๆหรือไม่ก็สีโทนส้มๆเนี่ยค่ะ โอเค เราก็สำรวจกันหมดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ สุดท้ายก็สะเด็ดน้ำ เห็นไหม ก็ยังมีเนื้อที่แบบว่าเนี่ยเปลือกเนื้อเขานะคะ หนังเขานะคะ ยังออกไม่หมดนะ เขาก็เหมือนทำได้ในระดับหนึ่ง แต่ก็คือเราก็มาสำรวจนั่นแหละ โอเค ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆที่อยู่ในรัฐโคโลราโดสามารถที่จะ ไป หาซื้อมาปรุงมาทำอาหารได้นะคะ ช่วงที่เขาขายเท่าที่เราเห็นเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะทำในวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์ ส่วนใหญ่เขาก็ จะมีแค่2วันนะคะ เท่าที่น้องเห็นนะ นี่ค่ะ เรียบร้อยละ ทีนี้เราก็จับใส่ช่องแช่แข็งนะคะ เก็บไว้ เดี๋ยวเราจะปรุง น้องก็จะเก็บไว้แค่2ชุด ก็ เอามาปรุงอาหารได้2รอบนะคะ ไม่ว่าจะทำน้ำยา ตีนไก่หรือว่าจะทำแกงไก่นะคะ ใส่ตีนไก่แบบนี้นะคะ แกงไก่ที่ใส่หน่อไม้เป็นกะทิแบบแกงเผ็ดนะคะ แล้วก็มีอีกอันนึง ต้มยำแบบซุปเปอร์นะคะ แบบ ต้มยำบ้านๆเรานั่นเองนะคะ ก็ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าทำเป็นแกงไก่ใส่กะทินะคะ แล้วมีตีนไก่แบบเนี้ย ถ้ามีเลือดไก่คงดี แต่น้องก็ไม่รู้ว่าเขามีขายที่ไหนนะ ยังไม่เคยเห็น เห็นแต่เลือดหมูว่ามีขายเนาะ แต่เลือดไก่ยังไม่ทราบว่ามีขายไหมนะคะ โอเค วันนี้ก็แชร์กันเท่านี้นะคะ เรื่องราวของอาหารการกินเดี๋ยว เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ